อากาศยามเช้าค่ะทุกคน หมอกลงบนภูเขา นี่ สวยมาก เป็นธรรมชาติที่สุด อากาศก็จะดีๆหน่อย ตอนเช้าแดดไม่ร้อน หมอกลง เป็นธรรมชาติมากเลยทุกคน สวยมาก อยู่กับธรรมชาติ ยุคโควิดอยู่กับธรรมชาติทุกคน สวยมาก